สวัสดีครับ ผมมิ้ง Aniwat Thepthong นะครับ จากบริษัท INECO ครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการทำรับมัดจำนะครับ ตัวอย่างนี้ครับ ผมใช้บริษัทนี้และการเพื่อทำรับมัดจำนะครับ ต่อมาเราก็มาทำเรื่องรับมัดจำเข้าที่เมนู Invoicing ครับ แล้วก็ Document แล้วก็มาที่รับมัดจำนะครับ จากนั้นกด Create ครับ แล้วก็เลือกลูกค้าครับที่มัดจำมาครับ แล้วก็เลือกสมุดรายวันรับแล้วกัน ผมตัวนี้ อย่างนะครับ มัดจำ50แล้วกัน 50% 10 100,000สมมติ 1,000 บาทนะครับ10 บาทครับ ยอดรับชำระที่เขาโอนมาอย่างนี้นะครับ อันนี้รับเป็นเช็คนะครับ เดี๋ยวผมก็เลขง่ายๆไปก่อน แล้วก็วันที่รับ ผมเป็นเช็คจำนวนนี้นะครับ โพสครับเซฟครับ ดูข้อมูลครับ ทำหาให้จ่ายก็ได้นะครับ งั้นโพสครับ ปึ๊บเราก็จะได้ GL ครับ ตัวนี้ ครับ GL ตามนี้ครับ ก็คือรับเป็นเช็คครับ แล้วก็ลงที่รายได้รับหน้าครับมีภาษีซื้อภาษีขายครับ โอเค บริษัทนี้นะครับ ต่อมาเรามาตั้งลูกหนี้ครับ คือบริษัทนี้นะครับ แล้วก็มูลค่าสินค้าเท่านี้แล้วกัน แล้วผมก็มาทำหัก ได้2แบบครับ หักที่รับชำระหรือว่าหักที่การตั้งหนี้ก็ได้เลย ตัวนี้ยกตัวอย่างครับ ผมหักที่ตั้งหนี้500 บาทครับ แล้วก็ไปทำ รับชำระหักอีกที500นะครับ มันจริงๆตรงนี้เราก็สามารถใส่เป็นสินค้าก็ได้ผมขอที ตรงเลย ปึ๊บเซฟครับ validate ครับ ซึ่งได้เลขที่ GL ก็ตามนี้ครับ ก็จะมี เป็นรายได้รับล่วงหน้ามา500นะครับ ส่วนรับมัดจำเราถ้าเรากดเข้ามาดูอีกทีหนึ่ง ก็เงินคงเหลือมัดจำเราจะเหลือ500นะครับ เพราะเราเอาไปใช้แล้วครับ โอเค จากนั้นเรามาทำรับชำระครับ ขอดูโปรเซสวางบิลด้วย สับนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเงื่อนไขกัน มันอยู่ที่เงื่อนไขลูกค้าว่าจะต้องวางบิลไหม เดี๋ยวดูอีกที เยอะด้วยแบบนี้นะครับสักครู่ครับ วางบิลตัวนี้ วางบิลเดียว แค่นี้ครับ เลือกขอเลือกรายการเดียวนะครับ กดยืนยันครับ แล้วเขาก็สามารถเอาไปทำรับชำระเลยก็ได้หรือว่ามาคีย์รับชำระเองก็ได้ครับได้2กรณีนี้ กดสร้างนะครับปึ๊บ รับเงินวันไหนดี ตัวนี้ต้องเลือกด้วยเลือกรายการเพราะว่าบางทีวางบิลไปแล้วหลายรายการแค่เขาจ่ายเงินให้เราครับ ไม่กี่รายการ เพียงเราเลือกรับชำระแค่รายการเดียว เลือกครับ แล้วก็เลือกวันที่ครับ โอเค สร้างครับ จากนั้นก็เขาจะมาทำรายการรับชำระให้เรานี่แหละครับ โอเค แล้วเราก็มีมัดจำด้วยผมจะมาตัดมัดจำ J นะ เหลือ500ครับตัดจำ500ครับ เซฟครับ ตัวนี้เขาจ่ายเป็นเงินสดแล้วกันเราเปลี่ยนเมื่อกี้เรารับเป็นเช็คแล้วรับเป็นเงินสดนะครับ ก็คือเอามาลบกัน ส่วนต่างตัวนี้ส่วนต่าง JL ไม่ใช่ 862.36 ลบ500 edit ครับรับเป็นเงินสดครับ 7362.36 ผมลองใส่ผิดนะครับ เอาแค่นี้ แล้วลองกดโพสดู มันจะเป็นยอดดิฟนะครับเขาจะแจ้งมามียอดดิฟนะครับ36จำอ๋อยอดนี้โทษทีครับ มีโพสเขาอยู่แล้ว โอเคคือตัดลูกนี้เต็ม อ๋อโอเคมันมองเป็นลูกหนี้ต่างประเทศผมเข้าใจผิดครับโทษทีครับโทษทีครับ ต้องเป็นเลือกบาทไทยเพราะงั้นมันคิด GL ค่าเงิน โอเคโอเค ถูกละ500เหลือ 3โอเคครับถูกต้องครับเมื่อกี้ไปเลือกสมุดรายวันผิดเป็นต่างประเทศพอดีผมคิดอัตราแลกเปลี่ยน ครับ GL ก็จะได้ตามนี้ครับ ก็จะมีเงินรับเงินสดมาเท่านี้แล้วก็มีหักรายได้รับล่วงหน้าไป500ครับแล้วก็จะตัดลูกหนี้ยอดนี้ครับ แล้วก็กลับไปดูที่ invoice นี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูที่ invoice แล้วเรา refresh ดูครับ ว่า status จะเป็นเพศไหม นะครับเป็นเพศครับแล้วก็จะมีประวัติว่าจ่ายเท่านี้ วันที่เท่าไหร่ครับตามที่เราตัดครับแล้วก็ อันนี้เป็น RV อะไรที่ทำการตัดนี่ครับ โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ